โตพร้อมวิ่งแล้วเหรอ โอ้โห นั่งรอเลยพี่บอมช้า
ใช่โอ้โทษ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 ค่ะ
โอ้ย นี่พร้อมวิ่งแล้วเนี่ย พร้อมแล้วครับ ตูตูพร้อมแล้วครับ เอาพี่โพก็เอาด้วย รอก่อนสิพี่โพ พี่โพรอก่อนลูก พี่โพรอก่อน พี่โพลงมาก่อนค่ะ พี่โพ ตามคิวสิคะ โพ โอ้หนูก็อยากวิ่งอ่ะ ให้ตูตูวิ่งก่อนสิลูก โอ้ตูเก่งจังเลยคะ เก่งจังเลย ไอ้ขวานฟ้าหน้าดำ เดี๋ยวนี้เดินเก่งแล้วเดินเองด้วย โอ้ยเก่งสุดๆ ดูสิจะได้กี่นาทีนะ กี่นาทีนะ จำเลยเหรอลูก
คิวใครคิวมันนะคะ
โอ้โห เดินไวได้แล้วลูก เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูกใครวะ เก่งจังเลย โอ้โห สุดยอด อืม นี่ไม่พอนะเนี่ย เนี่ย เดินไวได้กว่านี้อีกเนี่ย
ซื้อมาสักห้าอัน
แม่จะซื้อเครื่องวิ่งห้าอันเลยเหรอ
วิ่งพร้อมกันเลย
โอ้ยตายตายมันไม่มีที่วางแล้ว ไงหนึ่ง
มีที่
สอง สาม สี่ โอ้ยพี่โพก็อยากวิ่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เราตัวอยากกินไปคอยค่ะคอยนะคอยทางนี้
โอ้ ย คาตูเก่งแล้วเนี่ย
โพลงมา
โอ้ยพี่บัวไม่จะ
โพลง โพลงไป โพลงมานี่ลูก ลงไปทางนู้นเร็วเร็ว
อีกหน่อยคาตูสู้สู้
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง
คาตูสู้สู้กี่นาทีแล้วเนี่ย
พี่บอมขอดูหน่อยกี่นาทีแล้ว
กี่นาทีแล้วพี่บอม ยี่สิบสามนาทีแล้วนะคะ เนี่ยยังไม่หยุดเลย เก่งมาก เก่งมาก
ไปรอคิวเลยเร็ว
โอ้ย
อ่ะยี่สิบสี่
อันนี้นี่นี่นี่รอคิว
ไปรอคิวเลยไปรอคิว
รอคิวอะคะ
รอคิวรอคิวเร็วเร็ว
รอคิวข้าตูเก่งมากเลยนะเนี่ย โอ้โห
ยี่สิบห้าก็พอก่อน
ย หมียังเดินไม่ได้เลย เอาวันนี้เอายี่สิบห้านาทีพอนะ
สิบวิ
ยี่สิบห้านาท
สิบวิสุดีท้ายแล้วโต
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย
เย้
เอาอีกคำหนึ่งไป
้
เก่งมา
โอ
ก
อ่าอ่าพี่บัวให้รางวัลอีกอันหนึ่งเร็วเร็ว
เก่ง มา ก
ดูครับ
ไปไปรับรางวัลที่พี่บัวไป
ไอ้ขวานฟ้า เก่งจังเล
โอเคครับ
ย สุดยอดเลยครับ
อ่าใครใครจะเป็นคิวใครจะเป็นรายต่อไป
เอ้ตาพี่โพแล้ว เริ่มจับเวลา เริ่ม เริ่มเลย นี่ไม่ต้องมีสายจูงด้วย ไม่ต้องผูกเดินเองได้ เห็นไหม เห็นไหมพี่โพเก่งขนาดไหนเนี่ย ดูซิได้กี่นาทีวันนี้พี่โพ เก่งมากเลยลูก พี่โพสุดยอดเลยนะ โอ้พี่โพสู้สู้พี่โพสู้สู้พี่โพเก่งมากเลย พี่โพสู้สู้ค่ะ พี่โพ เอ๊ ดูหน้าตาพี่โพเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก ระหว่างที่พี่โพวิ่ง ดูคุณยาย ดูคุณยาย <laughs>
ข้อมือนะ
ดูคุณยายนั่นนะ นั่นนะ หนึ่งสองสาม
ตูสู้สู้ตูสู้ตาย ตูไว้ลาย่ตูสู้สู้
นี ข้าวตูอยู่นี่พี่ล่าอยู่นี่นี่เจ้าตาเจ้าโพเดินอยู่นะคะ นี่เก่งมากเลย จะวิ่งไหมเนี่ยฮะ เจ๊ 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 เจ๊จะวิ่งแล้วอ่ะ ฮะ โอ้ย เจ๊วิ่งไม่ไหวแล้วมั้ง ฮะเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ โอ้ยเซาซีคนจะนอนคนจะนอนเนี่ยไม่ต้องบอกว่าคิวสุดท้ายก็คิวสุดท้ายไงเก็บแรงก่อนไม่ได้ยินเหรอ ฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ย ฮะพี่บอมกี่นาทีแล้ว สิบสี่นาทีแล้วพี่โพ เก่งมากเก่งมากพี่โพสู้สู้พี่โพสู้สู้ เก่งมากเลยนี่ ให้ดูดูดูข้าวตูกินไปเยอะแล้วลูกโอ้โหดูหน้าขวานฟ้าหน้าดำขวานฟ้าหน้าดำนะนะอ่ะอ่ะ
โตสู้สู้
อ่ะอ่ะ นี่
โตสู้ตาย
นี่พี่ล่า
โอ้โหบอกคอตูหาไม่เจอเลย โตไว้ลาย
ตาพี่ดีมแล้วตาเจเจแล้วเจเจ เจเจสู้สู้เจเจสู้สู้
พาพาหมาเดินค่ะ
เจดิฟสู้สู้เก่งมากมากเจเจ เจเจ ทำไมเจเจวิ่งอย่างนั้นน่ะลูกฮะ กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วพี่บอม สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วลูกสิบเจ็ดแล้วลูกดีฟช้าๆหน่อย ก็
สู้สู้
หนูจะซอยขาทำไมล่ะลูกกับเดินเท่าเดิมนะ
สู้ตาย
เปิดความเร็วก็เท่าเดิมหนูอย่าซอยขาเพื่อที่จะไปกิน ดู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 
ไม่เร็วๆหน่อยคนป้อนอ่ะ
เออ
ให้มันรู้ เกะกะ
คนป้อน
โอ้ป้อนช้าๆก็ได้หรอกคนนี้ ไม่ได้สู้สู้
สองมาตรฐานอย่าสองมาตรฐาน
ต้องรีบ
อย่าสองมาตรฐาน
ให้ดูหน้าสิคะดูหน้าคนที่สองมาตรฐานค่ะไม่ต้องรีบเลยอาตูครับเห็นไหม
ให้ดูหน้าเลยคนสองมาตรฐาน
อะไร อะไรเนี่ย
เออเดินก็ไม่ได้เดินให้ได้ไง
อะไรเนี่ยเดินก็ไม่ได้เดิน ตูเดินแล้ว พี่ดิฟสู้สู้
ดิบี้เก่งมากดิบี้เก่งมาก เจเจเก่งมากเจเจสู้สู้
ตู ไม่ได้พี่ดิฟสู้สู้ แม่เหนื่อยไหมเนี่ย สู้สู้
คนจะขาดใจก่อนแล้วมั้ง
ไว้ลายสู้ตายพี่ดิฟ
เอ อ
พี่ดิฟสู้สู้พี่ดิฟสู้ตายพี่ดิฟไว้ลายพี่ดิฟสู้สู้
เออมองหน้าแม่เลยอ่ะ เออพอ เอ้าจะเดินสองตัวอย่างนี้เลยเหรอลูกพร้อมกันไม่ได้ โอ้ยลูก โอ้ย เอายังไงอะ
พยายามอุ้มออก
เจเจงงเลยเจเจงงเลย เจเจดิฟงงเลย ดูเจ้าโพดูเจ้าโพอยากเดินต่ออะคะเพราะเดินเมื่อกี้มันไม่เหนื่อยเลยอะ ไปไปไปเดี๋ยวค่อยมาเดินอีกรอบก็ได้แต่โพ สิบนาที ครบแล้วเก่งมากเก่งมากเจเจเก่งมากเก่งมากเล
ลีล่าลีล่ามา
ยไปกินน้ำ
พี่ ดิฟอ่ะพี่ดิฟ
ขาเดินหน่อยนะคะ นะลูกนะ อ่ะสิบห้านาทีก็ยังดีนะลูกนะ ไปไปค่ะไป
เล็กตัวให้กินนม
ไปไปไปเลยให้ให้ป๊าป๊าพาไปนะคะไปไป ไปไปคนเก่งคนเก่งไป ไปไปเดินไปกินขนมไปนะ ไปลูกไปคนเก่งคนเก่งนะคะนะคะไปให้ป๊าป๊าพาไปให้ป๊าป๊าพาไปนะลูกนะไป ไป ไปคนเก่งไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อย่างนี้ลูกไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อไปค่ะคนเก่ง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 อ่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมากพี่ล่าเดินเดินพี่ล่าเดินเดินเดิน
ได้ได้
เดิน เดินเดินเดิน ก็คือวันนี้พี่ล่าขี้เกียจนะคะ นะคะแต่พรุ่งนี้หนูต้องเดินนะคะสัญญาก่อนเร็วๆล่ะล่า พรุ่งนี้หนูต้องเดินคนแรกเลยนะนะพี่ล่าดู ดูเดินไม่สนใจ เนี่ยไม่สนใจ เไหมลูกพรุ่งนี้คนแรกเลยนะคะนะคะ นะคะดู
พี่ควรจะไม่ได้พูดได้ยินเลยเนี่ย
ดู
ทุกคนได้เลยมีเวลาเยอะแยะ
ไม่สนใจไม่สัญญาไม่อะไรไม่อะไรทั้งนั้นไม่อะไรทั้งนั้นดู ดูดู อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ